สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ลองทำถั่วงอกในขวดกล่องนม ตอนนี้มันล้น <laughs> เดี๋ยวจะลองเทดูนะคะว่ามันได้เยอะหรือเปล่า ต้องน็อกน้ำเย็นนะคะ ไม่อ้วน ไม่อวบ แต่ก็น่าเจียอยู่นะ เดี๋ยว มือข้างเดียว โอ้โห แน่นมากค่ะ จริงๆ จะใส่เม็ดถั่วเขียวนิดเดียวก็พอ แต่ว่าของเราเม็ดถั่วเขียวมันเหลืออยู่ก้นถุงก็เลยใส่หมดเลย แกะแบบนี้เลยนี่เห็นไหม <laughs> ไม่ออกแน่นมาก เดี๋ยวจะลองฉีกอีก ฉีกถุงก่อน
Sä annoit luovulla.
ฉีกกล่องก่อน
Ihan paha elokuva siinä tapetaan.
โอ้เยอะมากค่ะ แน่นมาก
Lapset ei saa.
Se on minun paikka.
Mä istu sä sillä. Tuohon, tuohon.
เปิดน้ำเย็นน็อกนะคะ
Mutta joo.
น็อกไปเลย
Totta hengitään.
Kouluun. Mutta jos joku on allerginen tämmöiselle, niin saa sitten tämmöisen.
Antti, jos joku on
Koulu.
ei ole kukaan allerginen, koska Niki silloin Niki, niin se ei voinut syödä sen.
Joo, kellään muulla ei ole.
Ei.
Sä voit säästää ne.
นี่ค่ะ ออกมาหมดแล้ว โอ้ยสวย
Se on kokonaan no.
สวยอยู่นะ สวยอยู่นะ แน่นแล้วก็สวยด้วย แล้วไม่ต้องไปตัดราก ไม่ต้องตัดอะไร
Mä juonut.
เห็นไหม สวย สวยมาก เสียง ลูกชายกับเพื่อน
No, otetaan lisää. Ei,
ใครอยากกินข้าวผัดเมื่อกี้ก็ผัดข้าว
otetaan. Hetkinen, me syytetään Eliasta.
ผัดข้าวใส่ไข่ให้กิน
Tehdäänkö silleen, että me syytetään Eliasta ja tullaan takaisin syömään?
กินเสร็จแล้ว เห็นไหม สวยไหม สวยไหม สวยเนาะ
Mennään ulos, kun on.
Ei, äiti.
ถ้าเพื่อนๆสนใจลองทำดูก็ได้นะ แล้วมันก็
No missä on sukat?
หลุดออกง่ายๆ แบบว่าเปลือกหลุดออกง่าย สวยมากเลย แค่เราส่ายๆ เขย่าเขย่ามันก็หลุดแล้วนะ เห็นไหม ทำง่าย ง่ายง่ายมาก ถั่วงอกในกล่องนม กล่องนมที่เรากินหมดแล้ว กินนม ดื่มนมหมดแล้ว เราก็ล้างถั่วงอกดีๆ แล้วก็ เอ้ย ล้างเม็ดถั่วเหลืองดีๆ แล้วเราก็เอามาใส่กล่องแล้วรดน้ำเช้ากับเย็น แต่รดบ่อยก็ได้นะ แต่ว่าบางครั้งก็ลืมรดเช้าเย็น เอาน้ำเย็น น้ำเย็นรด เพราะว่าในนั้นมันร้อน มันอบ มันอ้าว เราก็เอาน้ำเย็นรด แต่ไม่ได้เย็นจัดเหมือนตอนนี้ น้ำเย็นพอดีพอดี ไม่ต้องเย็นมากตอนรด แต่ตอนที่น็อกน้ำอ่ะ คือต้องเอาน้ำเย็นจัด ตอนนี้น้ำเย็นมือแข็งแล้วเนี่ย ถ้าใครมีอะไรถามปรึกษาได้นะคะ วิธีทำ เพราะว่าตอนแรกลืมลงวิธีทำให้ดู แต่ว่าก็นี่ค่ะ มันง่ายสะดวก ไม่ต้องไปนั่งเก็บนั่งอะไร เก็บง่ายแต่ทำความสะอาดง่ายจ้ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวเอามาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีค่ะ